ครับจะเจอกันอีกเช่นเคยทุกวันพุธ ศุกร์อาทิตย์ สำหรับรายการข่าวหลังเสียวของเรา
ครับผม
ก็ รายการนี้ของเรามีมาแต่เนิ่นนานนะครับ ทุกวันพุธศุกร์อาทิตย์ แต่เราไม่ได้ทำนะครับเราถ่ายวันเสาร์กันนะครับโอเคครับ วันนี้เรามาสำรวจ วัดเขาพระกันนะครับเรา ไปดูทีมข่าวภาคสนามของเรากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรมานำเสนอบ้างครับวันนี้คุณสุรพัฒน์
ครับผม จะเจอกันแล้วนะครับวันนี้ผมจะพามาทัวร์ในวัดกันนะครับ ไปครับ
ไม่เปลี่ยน
ไอ้ผมมาเลยนะ
ไม่
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากนะครับที่วัดแห่งนี้ บรรยากาศดีสดชื่น มีนก สบายดีครับ ไปเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่อากาศดีมากๆ
ที่ว่าคงไปโม่แล้ว
เอ้าคุณครับ ตอนนี้เราได้เจอ กับคนในพื้นที่ครับเราไปสัมภาษณ์ดีกว่าครับ สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าจะพอมีเวลาให้ไหมครับ
ได้ครับ
ผมเป็นทีมงานจากสำนักข่าวนะครับ ตอนนี้ ขออนุญาตนั่งนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
ที่บ่อเตาของวัดเขาพระครับ
อ๋องั้นเหรอครับงั้นคุณพี่กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังตกปลาครับ
โอ้ งั้นผมจะมีเวลาสักครู่ไหมครับ
ได้ครับ
งั้นผมขอถามความเป็นมาของวัดแห่งนี้หน่อยครับว่าคุณพี่รู้อะไรมั่งเกี่ยวกับวัดแห่งนี้
ที่ผมจำได้คร่าวๆก็คือมันเกิดจากคณะสงฆ์เขามาตั้ง ถิ่นฐานที่วัดเขาพระครับแล้วเป็นทำพระมาก่อน ส่วนข้อมูลส่วนที่เหลือผมก็ยังไม่ทราบข้อมูลที่แน่ชัดครับ
ขอบคุณมากครับงั้นพวกเราไปดูกันเลยครับ ครับแล้วเราก็มารู้จักความเป็นมาและที่ตั้งของวัดกันดีกว่าครับ
ครับวัดเขาพระที่อยู่ตำบลกระปางอำเภอรัษฎาจังหวัดตรังนะครับเป็นแหล่งโบราณคดีตั้งอยู่ด้านภูเขาทางทิศตะวันตกของวัดนะครับ วัดเพิ่งสร้างในพ.ศ. 2478 สมัยก่อสร้างพระบรมเจดีย์ธาตุนครศรีธรรมราชมีคนมุ่งหน้าไปสมทบ สร้างพระเจดีย์มหาธาตุให้สวยงามมั่นคงครับ ครับวัดนี้มีความสวยงามเหมาะสมที่จะทำพระพุทธรูปเป็นอย่างมากจึงได้นำ วัสดุสิ่งของมารวมกันสร้างพระพุทธรูป4องค์ครับคุณสารวัตรตามที่ปรากฏในหลักฐานทางโบราณคดีพบเจอ2บริเวณแต่ผมไม่ทราบว่ามัน2บริเวณนี้คือตรงไหนบ้างครับคุณสารวัตร
ครับส่วนที่หนึ่งครับคือบริเวณในถ้ำมีพระพุทธรูปวางกองเป็นจำนวนมาก คาดว่าชาวบ้านเมื่อก่อนนำมาสะเดาะเคราะห์และยังมีเศษกระดูกเศษเปลือก หอยปะปนอยู่ด้วยครับและมีการเก็บรักษาสังฆ คานพ่อตั้งเอียดที่ชาวบ้านเคารพนับถือเพื่อให้ต่างคนต่างที่ได้มาดู และศึกษาสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่แห่งนี้มีการใช้งานมาตั้งแต่ยุคสมัยอยุธยาตอนปลายจนถึงปัจจุบันครับ และส่วนที่สองนะครับ คือบริเวณเพิงผาหน้าถ้ำที่ประดิษฐานพระพุทธรูปโดยช่างพื้นบ้านที่ผนังถ้ำเหนือเศียรพระพุทธรูปมีรูป ลายเขียนเป็นวงกลม ดอกบัว และมีอักษรจารึกอยู่ด้วยครับ แต่ก็จางไปตามตลอดกาลเวลาจนอ่านจับใจความไม่ได้ครับผม
ครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์และน่าสนใจมากครับ
ใช่ครับ
ครับสำหรับข่าวหลังเสียงของเราวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ครั้งหน้า
เราจะไปสำรวจที่ไหน จะไปตระเวนที่ไหนกัน
ครับ
ไว้ติดตามกันนะครับ
ไว้ติดตามกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ดึกแล้วเราก็ยังไม่กลับนอนเราก็นอนไม่หลับเกือบจะเวลาเช้าในคืนที่เหน็บหนาวคุยกันถึงเรื่องเก่าๆวันที่เราไม่เหลือใคร